เอส วี ออนเลิร์น
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คนล้มทับกันในสถานที่แคบ เรามาติดตามวิธีที่ถูกต้องกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะ นำนักเรียนมาชมการสาธิตวิธีการเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินมีคนเบียดเสียดกันเป็นจำนวนมากและก็ล้มนะครับซึ่งการล้มนะครับ ก็มีสองวิธี มีทั้งวิธีที่ถูกต้องและวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นวิธีการล้มที่ไม่ถูกต้องนะครับ คือเมื่อล้มลงแล้วหน้าอก นะครับไป ทับกับพื้นนะครับเมื่อมีการล้มทับคนจำนวนมากล้มทับ หรือวัสดุที่หนักล้มทับก็จะทำให้หายใจไม่สะดวกหายใจไม่ออกนะครับ และทำให้ อวัยวะภายในได้รับ การกดทับ เกิดบาดแผลขึ้นได้นะครับนักเรียนต่อไปเป็นการสาธิตวิธีการล้มที่ถูกวิธีนะครับเมื่อล้มลงไปนะครับให้ใช้มือทั้งสองข้างนะครับจับที่ศีรษะแล้วงอเข่าขึ้น นะครับการล้มแบบนี้เป็นการล้มที่ถูกวิธีทำให้ ส่วนของร่างกายเช่นแขนและขาที่แข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักที่กดทับได้เมื่อมีคนล้มทับหรือวัสดุที่หนักล้มทับ ก็จะทำให้มีช่องว่างตรง หน้าอกสามารถหายใจได้นะครับและก็จะไม่ทำให้ อวัยวะ ได้รับการบาดเจ็บด้วยนะครับ
ท่านี้คือผิดวิธีนะคะ ถ้าล้มลงกับพื้นแล้วนอนราบลงไปเป็นท่าที่ผิดวิธี ไม่ควรทำห้ามทำแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอาริยาเป็นกระโทกค่ะ ชื่อชื่อน้องขิมค่ะ อยู่ป สองห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัฒนาโสดานินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหนาวค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจารุพิชยาอุ่นเสนี ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาค่ะ อยู่ป สองห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยากรอยู่พัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชรค่ะ อยู่ประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรยาอ่อนตะ ชื่อเล่นชื่อน้องซอค่ะ หนูอยู่ชั้นป สองห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวจพันธ์คนเจริญ ชื่อเล่นชื่อเบลล่า หนูอยู่ป สองห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลินทร์คุ้มสุพรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใสค่ะ อยู่ป สองห้องหนึ่งค่ะ
เมื่อสักครู่คุณครูทดลอง อกับอูอีนะคะ ด้วยท่าที่ไม่ถูกต้องกับท่าที่ถูกต้องนะคะ ความรู้สึกอูอีเป็นยังไงคะ
รู้สึกหายใจไม่ออก มันจุกตรงหน้าอกอะค่ะ
จุกตรงหน้าอกนะคะ แต่ในทางกลับกัน อูอี นอนในท่านอนที่ติดถูกต้องนะคะ เก็บเก็บตัวเก็บเข่านะคะ เก็บหัวของตัวเอง แล้วครูแววอ่ะใช้น้ำหนักของตัวครูแววกดทับลงไปทั้งตัวเลยนะคะอูอีรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกหายใจออกและไม่จุกหน้าอกค่ะ สามารถพูดคุยได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ นี่คือผลนะคะ ผลที่เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนะคะว่าเมื่อเราล้มลงไปเรานอนในท่าที่ไม่ถูกต้อง ถูกกดแล้ว ถูกทับแล้ว เราจะมีอาการอย่างไร แล้วในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราล้มลงไปแล้วเรานอนในท่าที่ถูกต้อง แม้เราจะถูกทับถูกกดลงไป เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราหายใจได้นะคะ สะดวกพูดคุยได้ ไม่รู้สึกอึดอัด ยังรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมนำไปฝึกและสอนให้คนอื่นปฏิบัติได้ถูกต้องเหมือนเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอส วี ออนเลิร์น.